เมือง ชตช ประชาชนต้องการก่อสร้างขยายบ้านเมือง แต่เวลาไปขอก่อสร้างต้องเผชิญความล่าช้าและความไม่มีเหตุผลของเจ้าหน้าที่ แต่ก็ได้มีหลงจู้ที่อ้างว่าสามารถเร่งการอนุมัติได้ เพราะพวกมันสองคนจับมือกันเพื่อเรียกเงินจากชาวบ้าน เช่นเคสนายเชิดที่ติดกับต้องจ่ายเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อแลกใบอนุญาต มันทำให้นายเชิดโมโหและเครียดอาฆาตเป็นอย่างมาก นายเชิดจึงร้องเรียนหน่วยงานเพื่อวางแผนจับกุมคนร้าย นายเชิดจึงเอาเงินสินบนไปให้ พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่แอบดูอยู่ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้จับกุมจึงพบการทุจริตมากมาย ประชาชนจึงหารือกันเพื่อแก้ไขการทุจริตในหน่วยงาน ประชาชนแนะนำให้โละระบบเก่าและใช้ระบบใหม่ที่โปร่งใส เมื่อหน่วยงานโปร่งใสประชาชน ชตช ก็มีความ